เอาแล้วสรุปใช้ยัง
ฮะ
แล้วสรุปใช้ยัง
ใช่ยัง
ใช้ยังยังไม่ใช้ไอ้เหี้ยนี่ติดแซวที่ผ่านเลย
เอ้าสวัสดีฮะสวัสดีฮะผมทำไมเสียงมึง เสียงมึงเบาจังวะ
เซฟ
เสียงมึงเบาเสียงมึงเบามาก
เซฟ
อะไร
เหรอ
แล้วเสียงมึงเบามาก
ดังไหมนี่ดังไหม
ฮะ
ดังไหมเสียงดังไหม
ฮะ
เสียงดังหรือเปล่าเสียงดังไหมนี่เสียงดังเปล่าเสียงดังไหม
อ๋อดังดังเอาไปโก้เลยเอาไปโก้เลยฆ่าไปโก้เลยฆ่าไปโก้เลย
โอเคฆ่าวิโก้เลยใช่ไหม
เออฆ่าไปโก้เลย
โอเคได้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 
ไปไปไป เดี๋ยวหนี หนีแล้ว อ้าว
<laughs>
อ้าว
เฮ้ย
ครับวันได้เป็นวันได้เป็น
เอาเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้นวะเกิดอะไรขึ้น เรื่องเรื่องเป็นงี้เว้ยเรื่องเป็นงี้เว้ย
เฮ้ย
มามาเล่ามาก่อนที่ก่อนที่คุยหมดไอ้เซฟ
อ่ะมากูจะบอกว่ากูนึกว่าไอ
เนี่ยเรื่องอะไรเกิดขึ้น
ไอไอไอ้อะมันพูดเล่นว่าเอ้ยเอาเลยเอาไอโก้เลยวะแล้วมันก็
ใครไอ้ไอ้เหรอ
โวยเซ
เออไอ้
เปล่าผมเปล่า
เอ้ยไม่ต้องฮะผมเห็น
คุณก็มีส่วนร่วมฆาตกรรมเหมือนกันผมฆ่า คุณบอกว่าฆ่าเลยฆ่าเลยนี่ไงส่วนร่วมคิดไง
ไม่ ไม่ไม่ใช่ กูพูดเล่น
ผมพยานผมจะพยานเป็นปีโก้แต่ปีโก้ตายไปแล้วเนี่ย
กูพูดเล่น อ๋อ
ปีโก้เป็นเหยื่อทางความคิดของพวกแก
ไอ้โก้แม่งหนีอะเมื่อกี้กูขำมากอะแล้วแม่งเดินไม่ทันตายหา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คิดเล่นๆแต่วิโก้ตายจริง
อี ไปแล้ว
กำลังจะไปที่ดีกว่า
เอ้า
เอ้า
เอาจบเลย
ตกลงเหรอ
เอาจบเลย
โอ้โห
เอาเอาบทอื่นบ้างดิโอ้ยเฉียเป็นอีกแล้วเหรอเนี่ยเป็นบ่อยแต่ว่าอ้าวหกลีฮะหกลี
สวัสดีครับ
เราอยู่กันสองคนนี่ไม่ต้องห่วงผมไม่ได้เป็นแน่นอนเฮ้ยไอเป็นไอเป็น
เอาเอามาเอามา
ไอไอแม่งไอไอมันตดอ่ะ
เฮ้ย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 
ไอไอมันตดอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งตด
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตรวจตรวจแล้ว
เฮ้ย
เอามาทำมาน้อง
เนี่ยมันตดอีกแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันตดอีกแล้วน่ะเนี่ยมันตดอีกแล้วน่ะโอ้โห
นี่ไอ้ไอ้ไอ้มันตดเหม็นอะไอ้มันตดเหม็น
อาร์โก้ฆ่าหมดแม่งเลยเดี๋ยวนี้นี่
ไอ้
อุ้ย
เฮ้ยภารกิจนี้มันทำไงอ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่าใช่อะไรผิดเปล่าใช่เปล่าแกล้งหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่าแกล้งหรือเปล่าเนี่ยตดอีก
เออใช่ใช่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
แล้ว ใช่เปล่าไอ้ใช่เปล่า
มีคนตายทุกคนมีคนตายมีคนตาย
ใครใครตายใครตาย
ไหน
ไม่รู้อ่ะ
โหวตไอ้โหวตไอ้ไปโหวตไอ้ไอ้เป็นไอ้เป็น
เอาเว้ย
ไอ้มันตดอีกแล้วเห็นไหมฆ่าไอ้ทัดฆ่าไอ้ทัดกันทัดที่ไหนวะทัดทัดนี่ทัดนี่ฆ่าแม่งเลย
ทัดทัดอยู่นี่เอ้ยไปไปไป
ทัดอยู่นิ่งทัดอยู่นิ่ง
ทัดทัดลงมุมแล้วทัดทัดติดมุมแล้ว
ตาย
สเปคบาร์ใช่ไหม
เออสเปซบาร์อืม
อ้าว
เอา
อ้าวอ้าว อ้าว
เอาอีโก้ตายแล้ว
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ่ะ
โก้
อ้าว พี่โก้อีกแล้วเหรอ
ว่า ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ว่าผมทัดผมไอซ์ไม่ได้เป็นแน่ๆครั้งเนี้ย
เจออยู่ห้องเก็บสินค้า
ไอเบสกับไอไอเบสกับไอโต้ไอโต้เป็น
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูโต้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักไข่อยู่พักไข่อยู่
เฮียแล้วกัน เตฟพูดงี้
กูไอโต้ไอโต้ไอโต้
วางวางวางไว้เตฟ
ไอโต้เว้ย
การที่คุณกินก๋วยเตี๋ยวนั้น
ไม่ไม่ใช่กู
เดี๋ยวก่อน
เอา
เดี๋ยวไม่ให้กู
เฮ้ยไม่ได้กูกินก๋วยเตี๋ยวแบบนั้น
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยว
เหี้ยหวายหวายเหี้ยตายไปซะ
ไม่ให้ก
ออกนอกโลกไปซะ ออกูนอกโลกไปซะ
ไม่ให้กู
อ้าวสวัสดีครับเป็นอีกแล้วรอแล้วเนี่ยรอกันละ
เอาแล้วมันใครเป็นอ่ะเป็นสองคนเหรอเป็นสองคนเหรอ มันมีกี่คนอ่ะมีกี่คน
ไอ้เบสไอ้เบสไอ้เบสเป็นไอ้เบสเป็น
เออต่อไปเบสต่อไปเบส
เฮ้ยทัดได้อีกแล้ว
ทัดทัด
ทัดไอ้เบสเป็นทัดไอ้เบสเป็นไอ้เบสเป็น
ไอเบสเป็นไอเบสเป็น
อะไร
ไอ้เบสเป็น
ไอเบสเป็น
อะไรจริงเหรอ
จริง
เออก็เราอยู่กันสามคนเราจะไปฆ่าใครได้
เฮ้ยปวดตรงไหนวะ
มันปวดตรงไหนอ่ะนี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้นี่
นี่ไงหัวตรงนี้เอาเลยเอาเลย
กดไงอ่ะ
เออ
อ้าวอ้าว
ไอ้เบสไอ้เบสไอ้เบส
แบบนี้เราต้องคุยกันนะครับ
อ้าว
อ้าวเบสตาย
ไอ้เบส
อ้าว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 
เอาเบสตายเอา
อ้าว
ประคุดไข่อะ
คุณคุณมะม่วงหรือเปล่า
เจ๋ง
กูเปล่ากู
ไม่
ไป
เจ๋ง
ไม่ไม่เนียนแล้ว
เรามีอะไรจะบอก พวกเราอยู่กันสามคน
<laughs>
ไม่กูไม่ได้ฆ่าจริงจังไอ้สัส
ไม่เป็นไรผมจะโหวตคุณ
กูไม่ได้ฆ่าไอ้สัส
อะไร
<laughs> ไม่เป็นไรผมจะโหวตคุณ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 เหมือนเดิม
บางทีเบสอาจจะเอาปืนยิงหัวตัวเองตายก็ได้
เออ ได้เออได้
ใช่ไอเบสมึงมึงยิงตัวเองตายใช่ไหม
ไปจบละ
แพ้ละ
ฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
ฮัลโหลไอ้เหี้ย
ก็แย่อะไร
ไอ้เหี้ยกูนกโดโดกูจะปั่นไงไม่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเบส
ได้
ไอ้โต้ไอ้สัส
เบสเบสกับกูเบสกับกูเป็นคู่เกย์สัตว์
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าวสวัสดีอยู่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวอุ้ย
สวัสดีไอ้สวัสดีไอ้เอาเหี้ย พี่โก้สวัสดีฮะ
อ่า แต่ว่าพวกที่เหลือ
เนี่ยรอดแล้วเนี่ยผมผมไว้ใจพี่โก้ตอนเนี้ยอ้าว
อ่า อ้าว
อุ้ยอุ้ย
เอ้าสวัสดี
อ้าว
มี
อ้าว
ครับสวัสดีครับ
คนตายมีคนตายข้างบนมีคนตายข้างบนมานี่มา
อ้าว อ้าว
เฮ้ยคนตายเหรอไหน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 
นี่มานี่มีคนตาย เออมีคนตายนี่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 
ไหน
มีคนตายเหรอ
ไหนวะ
ไหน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 
ใช่เดี๋ยวดูนะดูเราเราเราดูเราดูเราดู
ใช่
เฮียกูรู้แล้ว <laughs>
รู้แล้วรู้แล้ว
เอ้ยอย่ามายุ่งกูเฮีย
โอ้มันที่วะเนี่ย
เฮียมันทำมาทำไมไม่อย่ามายุ่งกูไม่รู้จักมึงเอาเฮียทางตันไอ้สัสไอ้ไอเป็นไอเป็น
เอายังวะ ดูด้วย
ไอเป็นไอเป็นตุยตูดมึงอะ
ไอ้โต๊ะหายโต๊ะหายไปไหนอะ
ไอเป็นไอเฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเรื่องมันเยอะ
โต๊ะหาย
มึงเลิกยุ่งหากูดิไอ้โก้เราไอโก้ดีใช่ไหม เฮ้ย
ไม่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 ฉันไม่ทำอย่างนั้นอ๋อฮะฮะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เฮียเหรอเดี๋ยวนะ กูตาฝาดหรือเปล่าวะเมื่อกี้
อืม ที่ไม่เห็นตัวเองเลยว่ะเซฟ
เออเฮ้ยไอ้ใครวะเมื่อกี้
ฮะ
เอามาเอามา
เอาไม่ใครตายเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ
ฮะ
ไอเบสเป็นไอเบสเป็น
อะไร ฮะเดี๋ยวใช่ที่ไหน
โหวตไอเบสไอโหวตไอเบสโหวตไอ
เบสเป็น
เดี๋ยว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 
เบสโหวตไอไอโหวตไอเบส โหวตไอเบสเบส เอ้า
อะไรอ่ะเอ้า
ปีโก้กูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
มีคนตาย ใครฆ่าเพื่อนกู
เอาเซฟไปตายไอ้กูซ่อมกูซ่อมของอยู่
กูวิ่งหนีไปแล้วอะวิ่งหนีไปแล้วแล้วก็มีคนตายเลย
เชี่ยใครกันนะใครเป็นคน report
ไอ้เขียว
อ๋อ
เอ๊ะเดี๋ยวโอ้ยเฮียได้ผลจริงด้วย
ไอ้เขียว
เอาแพ้แล้วไอสัตว์แพ้แล้ว
อยากจะพูดอยากจะบอ
จบละ
ไอ้
จบแล้ว
กว่า
เขียว
จบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วจบแล้วมึงอ่ะพูดจบแล้วพวกมึงอ่ะจบแล้วเริ่มพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยแพ้แล้วไอ้สัตว์
จะบอกว่า เอ้ยไอ้เหี้ย
กูมีเดอะจีมาเล่าให้ฟังว่ะเขาไม่อยากพูดสิ่งสิ่งนั้นตรงๆแต่น่าน่าจะรู้ใช่ไหม The G Radio อ่ะนั่นแหละ เมื่อกี้เลยที่กูไปนานๆกูไปหาพ่อกับแม่มา
ฮะทำไมวะ
แต่ก่อนอื่นอย่าได้โปรดอย่าแกล้งกูก็คืออย่าพูดชื่อสิ่งสิ่งนั้นตรงๆโอเค
โอเค
เอาใครเป็น
โต้
วิโก้
โต้
โต้โต้เป็นโต้ฆ่า โต้ฆ่าต่อหน้า
ใครตายใครตาย
ฆ่าใครนะฆ่าฆ่าไอปะเสียงน้ำตาคือไอปะ
วิโก้นั่นแหละ
ไม่โต้ฆ่าโต้โต้เดินเดินมาฆ่าต่อหน้าเลยอะ
แคนไอแน่ๆวิโก้แคนไอ
ไม่โต้เป็นทัดเชื่อเจนเชื่อ เชื่อโต้เป็นแน่นอน
ทัดเชื่อเขา
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว
ได้ยินเสียงเคาะประตู
ไอ้ใครเป็นไอ้
เอาเดี๋ยว
ไอ้ใครเป็นไอ้ไอ้เป็น
ไอเซฟเมื่อกี้มึง jump scare กูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหัวใจจะวายแล้วคือกูก็ไปหาพ่อพ่อก็บอกว่าเสียงตุ๊กแกตุ๊กแกมันเอาแบบเหยื่อมาฟาดอืม
เฮ้ยเอาแล้ววะ
มันก็เลยเป็นเสียง แบบนั้นฟาดกับไม้แล้วแล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าเออแบบตากูก็บอกว่าเออบ้านเนี้ยดีนะ ดีอยู่เย็นเป็นสุขกูก็โอเค กู
เอ้าเหี้ยใครผลแล้ววะ
ถึงกูจะไม่เชื่อเรื่องศาสนาไม่กู
นี่อ่ะ
กูก็เชื่อแต่ว่ากูไม่ได้
เขาไม่ยอมโต้เป็นแน่นอน
เสียงเสียงเป็นเหี้ยอะไรวะ
ขนลุกจริงขนลุกจริงไอ้เหี้ยแม่งอยู่คนเดียว
ไอ้ไอ้ไอ้ได้ยินกูไหมไอ้
แล้วเสียงวิโก้เป็นไรวะ
น่าจะ
ไม่ไม่ใช่กูวิโก้
ใครเป็นวะอะไรวะเหี้ยงงสัตว์เลย ใครเป็นอ่ะ
เมื่อกี้มึงเพิ่ง jump scare กูอีกแล้วไอ้สัตว์ อยู่ดีแม่งขึ้นมาไม่ปีไม่มีคุยโอ้โหกูยิ่งอยู่คนเดียวอยู่
อะไรกลายเป็นอะไร
ดุ้งเลย
กลายเป็นอะไรกลายเป็นอะไร
จ้าข้างหลังแก
ก็จะพีเหรอ
เฮ้ย
กลายเป็นไรหรอ
เฮ้ยกูจริงจัง
กลายเป็นอะไร
กูเจอมาจริงๆ
เจออะไร
กูไม่รู้ว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่โอเค
เราเรื่องตะกี้ให้ฟังให้ฟังให้ฟังใหม่นะตะกี้ไม่ได้ฟังตะกี้คาแต่ตีวิโก้อยู่
โอเคได้ ได้แต่มึงต้องสัญญากับกูอย่างหนึ่งว่ามึงจะไม่พูดชื่อชื่อสิ่งสิ่งนั้นออกมาตรงๆกูอะไดยินเสียงเคาะประตูตอนแรกป๊อกป๊อกป๊อกสามรอบอันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้นะกูไม่รู้ว่ากี่โมงอะตอนเย็นๆอะ
ไอ้ก้าบอกมันโดนสองรอบแต่กูทำแค่รอบเดียวหมายความว่าอะไรวะ
ไม่มันมีอีกรอบไม่ใช่เหรอ
มึงกลับมาไหมเนี่ย เฮ้ย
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 เกิดอะไรขึ้นกับมึงนัดเอ้ยทัดเทียอะไรวะเกี่ยวอะไรวะทัด
อะไร
เขากำลังเข้า
นี่ไม่ต้องกลัวแล้วเอ้ยเฮียแล้วมันเลือกด่านผีด้วยนะเอ้ยผมกวาดแบบเอาไม่ใช่กวาดวะมันทำเฮียอะไรวะทำอะไรวะอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ มันได้ทำอะไรถูๆไถๆมึง
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะฮะ
เสียงสะท้อนไอ้สัสเสียงสะท้อนไอ้สัส
เออกล้าตั้งเป็นพุทธท้อง
กล้ากล้าตั้งตั้งตั้งพุทธทอล์กมันซ่อมไฟไงวะ
นั่นดิ
งงอ่ะ ทำไงวะ งงวะเนี่ย ไม่รู้กูกดไปไม่ก็เป็นสีเหลืองเลย
ทำไงอ่ะ
เอ้า อะไรวะไม่รู้เรื่องเลย อะไรวะไม่รู้เรื่องเลย
เสียงยังสะท้อนอยู่ปะ
สะท้อน
ยังสะท้อนอยู่ยัง
สะท้อนสะท้อน
สะท้อนอยู่แต่ไม่เป็นไร
เฮ้ยทุกคนคนคนไอ้ขอตรวจไอ้เบสหน่อยดิ
ฮะฮะฮะอะไร
เหี้ย
อยากเป็นศิลปิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตายได้ไงวะ
ใช่ใช่ไหม ใช่เหอะ
ไม่บอก
ถ้าโกตอแหลนะ
ไม่บอก
ไอ้โก้
วายแผล แม่งแม่งสองตัวเลยสัตว์
โอ้โหทัดทัดกูเชื่อใจมึง
กากะ
ว่าว่า
แค่ได้เสียงเคาะประตูทางไหนล่ะ
ไอ้โก้
อุ้ยอย่าบอกนะว่ามีกดกด sound effect